คนข้าวอีคูครับ มันเป็นกิจกรรมอะไรอย่างครับ คนข้าวยา
อ๋อแกจะโคนก็มาเป็นประวัติของเนี่ยกะ
ครับ
ที่พระพุทธเจ้าเขาจะตรัสรู้แล้ว
อืม
ที่นางสตุรเดพิมพานะไปบวงสรวง
ครับ อืม
มันเดิมมันมาอันนะ
ครับ
อืมมันสวงมาถวายเข้ามาทุกพระเจ้าไปถวายพระพุทธเจ้าอะ
อยากให้เปิ้นมาหอมข้าวหอมข้าวนี่ก็เหมือนกับตะกอนคนบะเก่านี่พวกก็จะว่าเหมือนเม็ดข้าวอ่ะอู้ถึงเนาะเหมือนเม็ดถั่วเม็ดงามันจะได้งอกเงยอู้ถึงนะเขาจะได้มีอู้ถึงคนเฒ่าคนแก่เปิ้นก็ว่าเขาจะได้มีกินมีใจไปตลอดอ่ะมีนับเม็ดมาได้อ่ะอู้ถึงเนาะที่ว่าเปิ้นเอามาฮื้อหอมมันเนาะเปิ้นก็ว่ามันเปิ้นมีแค่นี้อย่างน้ำตาลน้ำอ้อยน้ำผึ้งก็ชีวิตก็จะได้หวานอย่างเอี้ยกาหวานเปิ้นแบบว่าเปิ้นทำนี้เนาะเป็นเคสของเปิ้นตัวเอี้ยว่าไข่มาหอมเนี่ยแล้วก็คือว่ามันก็ดีนะแล้วกินคือวัดอื่นวัดอื่นที่ป้าดากินนะลองลองลองไปคู่วัดเถอะมันจึงเหมือนวัดชมพูสักทีอ่ะ
เขารับประกันว่าที่นี่เขาเขาทิพย์ลำเคย
นะแต่อู้ถึงนะแล้วที่ป้าดาใครให้เจิญชวนคือว่าก็ไม่อยากให้หายไปกับ
อืมอืม
หายไปกับ
เพราะ
นี้เนาะอู้ถึงเนาะเพราะว่าในในยุคใหม่นี่จะได้จะได้ก็คือมันเป็นสิ่งที่ดีไงเป็นสิ่งที่ว่าสามัคคีช่วยเหลือกันอู้ถึง